สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Monster Gym นะฮะ Championship นะครับหรือ pokeverse world นะฮะสำหรับวันนี้ครับจะมารีวิวนะครับแปลสกิล Pokemon ตัวใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับในวันนี้เลยนะครับก็เป็นในส่วนของคาโมเนงินะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสกิลนะครับของคาโมเนงิเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวจะแปลคร่าวๆให้ฟังกันนะก็ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ขอฝากช่องสำรองช่องใหม่นะครับ Plern Zone Gaming นะฮะอีกช่องหนึ่งก็เป็น Plern Zone ยูไนเต็ดนะครับก็ทำสำรองไว้นะเผื่อช่องมีปัญหาก็ฝากไปติดตามให้กำลังใจกันเยอะนะครับผมแล้วก็สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับอยากเล่นเกมอ่า Monster Gym Championship นะครับหรือต้องการอ่าดูคลิปนะครับเกี่ยวกับเกมนี้นะครับสามารถค้นหาได้ใน playlist นะครับอ่า Monster Gym Championship นะครับอยู่ใต้คลิปก็มีนะท้ายคลิปนะครับถ้าเกิดดูจบนะแล้วก็อยู่ที่หน้าช่องนะครับสามารถไปกดดูกันได้เลยนะครับอ่ะโอเคมาเข้าเรื่องกันนะครับในส่วนของคาโมเนงินะฮะก็เป็น Pokemon นี่ครับระดับ เอส เอส อาร์ เลยนะเออเห็นตัวแค่นี้นะครับแต่เป็น Pokemon ระดับ เอส เอส อาร์ เลยนะครับตอนนี้ผมได้เข้ามาใช้งานอยู่นะครับเป็นระยะเวลาประมาณสามวันนะครับตามกิจกรรมเนาะไอตัวนี้หาได้นะครับจากเกาะนะครับ Time Island นะครับผมสามารถใช้ตั๋วเข้าไปจับได้นะสำหรับตัวนี้นะครับผมตัวนี้ผมจะมารีวิวสกิลกันก่อนนะครับแน่นอนครับตัวนี้มันเป็น เอส เอส อาร์ ตัวล่าสุดเลยนะครับแล้วก็เป็นสาย output ด้วยนะสายโจมตีนะครับแล้วก็อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น Pokemon นะครับสาย normal ธาตุ normal นะเป็นธาตุปกตินะครับผมอ่าเรามาดูนะครับสกิลโจมตีนะครับของคาโมนิกันนะครับเริ่มกันที่อ่า heavy hit นะครับถ้า heavy hit เนี่ยก็จะเป็นการสร้าง damage นะครับธาตุ normal นะใส่เป้าหมายนะครับแล้วก็พร้อมนะครับฟื้นฟูฟื้นฟูเลือดโดยการดูดเลือดจากศัตรูนะก็ท่านี้ครับเมื่อเรากดใช้เนี่ยจะบวก energy หนึ่งนะครับสำหรับท่าไม้ตายนะท่านี้ครับจะสร้าง damage ต่อเป้าหมายนะครับเป็น เอ ที เค นะต่อเป้าหมายเดี่ยวนะครับผม หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็จะมีนะครับในส่วนของการดูดซับก็คือการดูดเลือดของเป้าหมายนะก็คือเขาจะดูดเลือดนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเลือดนะครับสูงสุดนะครับแต่ว่าคือง่ายๆดูดดูด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของเป้าหมายมาเป็นเลือดของเราเองสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก Max เอช พี สมมุติเช่นนะฮะอ่าเลือดเรา หนึ่งพัน นะครับเราจะดูดเลือดมากสุดแค่ สองร้อยห้าสิบ หน่วยเท่านั้นนะครับแล้วก็การที่เราดูดมา สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าเกิดว่ามันเกิน สองร้อยห้าสิบ มันก็จะ max ที่ สองร้อยห้าสิบ อะไรประมาณนี้เนาะก็คือดูดเป้าหมายดูดเลือดเป้าหมาย สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่ามาเป็นของเราเนี่ยจะไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเลือดทั้งหมดนะครับผม ท่าถัดไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Combo Slash นะฮะ Combo Air Slash นะครับก็นี้ก็เป็นท่าโจมตีนะครับเป้าหมายเดี่ยวเหมือนกันนะครับโจมตีเป็นธาตุ normal นะครับผมท่านี้ก็เป็นการ Combo Air Slash ใส่เป้าหมายนะครับโจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะทำ damage อยู่ที่ประมาณ สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็มีเงื่อนไขนะครับเอฟเฟกต์เพิ่มเติม damage เพิ่มเติมนะครับ โดย damage นะครับจะสร้าง damage นะครับ เพิ่มขึ้นนะครับสูงสุดเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของพลังโจมตีกายภาพและโจมตีเวทนะ ก็เป็นอีก damage หนึ่งที่ ค่อนข้างเถื่อนนะครับแล้วก็อีก เอฟเฟกต์หนึ่งครับก็คือ Ignore Def นะครับผมก็คือท่านี้ครับจะทำการโจมตีนะครับทะลุพลังป้องกันถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสมมุตินะฮะ เราโจมตีอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับอันนี้จะสามารถเจาะเกราะเข้าไปอีกได้สองร้อยนะครับผม คือพลังป้องกันไม่สนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ง่ายๆเลยถ้าเกิดว่าศัตรูนะครับพลังป้องกันอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับเราจะโจมตีนะครับ เข้าไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากพลังป้องกันเขานั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับก็เป็นอีกเอฟเฟกต์หนึ่งครับเมื่อ เลือดเป้าหมายนะครับมีค่านะครับต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะทำการนะครับปล่อย Overheat นะอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ Overheat ตรงนี้นะครับจะทำให้ damage นะครับ มากกว่าเดิม สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากท่าโจมตีปกตินะ อีกเอฟเฟกต์หนึ่งนะครับผมก็จะคล้ายๆกันนะ อันนี้จะเป็นในส่วนของนะครับ damage ที่เพิ่มมากขึ้นนะฮะ เมื่อนะครับเรากำลังโจมตีเป้าหมายอยู่นะครับถ้าเกิดว่าเป้าหมายเนี่ยติดสภาวะ debuff ต่างๆเนาะจะทำให้ damage ที่เราโจมตีเข้าไปเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยจะเป็นอ่า skill นะครับเกี่ยวกับอ่า body นะ skill นี้นะครับก็ เมื่อเราทำการ kill เป้าหมายได้นะครับเราจะได้รับในส่วนของอ่า layer ของตัว body มาหนึ่งชั้นนะครับผมซึ่งในส่วนของอ่า layer ของ body เนี่ยผมจะพูดในอ่า skill ถัดไปนะครับผม ต่อมานะครับเป็น ultimate นะครับเป็น Meteor Assault นะครับท่านี้ก็เมื่อเราใช้งานแล้วเนี่ย พลังงานจะลดไปสองเนาะ ท่านี้ครับจะสร้างความเสียหายนะครับเป็น ธาตุ normal นะประเภทกลุ่มเลยนะทำ อ่า damage นะครับเป้าหมายกลุ่มเลยนะครับผมทำ damage อยู่ที่ประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม damage นะครับจะเพิ่มขึ้นนะครับเมื่อนะครับ เราทำการโจมตีเป้าหมายนะครับเป้าหมายที่ติดสภาวะ debuff ต่างๆนะจะทำให้ damage เราแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage เพิ่มขึ้นนะครับ ในแบบที่สองนะครับเอฟเฟกต์ที่สองนะก็คือเมื่อนะครับเราโจมตีเป้าหมายเนี่ยนะครับเมื่อเป้าหมายเนี่ยมีเลือดนะครับ ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะทำให้ damage เราแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ ในส่วนของ damage เพิ่มเติมนะครับ damage เพิ่มเติมเนาะ เราครับจะทำ damage นะครับ สูงสุดนะครับ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของพลังโจมตีนะครับผม แล้วก็นะครับไอ้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ มันจะย้อนกลับมาเป็นเลือดของเราเองนะครับผม ในส่วนของ Passive Skill นะครับ ที่ผมจะพูดถึงเรื่อง Passive Body นะ เขาบอกว่าเมื่อนะครับเราเริ่มนะครับการโจมตีนะครับ ทุกครั้งที่เราเริ่มการโจมตีเนี่ยนะครับ เราจะได้ในส่วนของ Layer นะครับ Stack ในส่วนของอ่า Passive Body มาหนึ่งชั้นนะครับผม แล้วก็ในรอบเดียวกันนะครับ ในรอบเดียวกันนะครับ เมื่อเราทำการโจมตีเนี่ยถึงสองครั้งนะ เราจะได้นะครับในส่วนของ Stack เนี่ยมาอีกหนึ่งชั้นนะครับผม อ่า แล้วก็นะครับ เขาบอกว่านะครับ เอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นการดูดเลือดนะ เป้าหมาย สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ซ้อนทับกันได้หกชั้นนะครับผม ง่ายเลยครับ skill Body คือ skill ดูดเลือดนั่นเองนะ อ่า แล้วก็เขาบอกว่านะครับ Energy บวกหนึ่งนะครับ อ่า เมื่อนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา อ่า เข้าสู่โหมดการต่อสู้แล้วเราติด debuff เนี่ย เราจะได้ Energy มาหนึ่งหน่วยเลยนะครับ เป็นอัตโนมัตินะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของนะครับ damage คร่าวๆนะฮะ ของตัวคาโมงิในคาโมเนงินะครับผม ก็จะเป็นท่าโจมตีเน้นในทางธาตุ normal ซะส่วนใหญ่นะครับ การโจมตีเนี่ยจะมีทั้งโจมตีแบบเดี่ยวนะฮะ แล้วก็มีโจมตีแบบกลุ่มนะครับ สังเกตได้เลยครับ สภาพนะครับ damage นะครับ สภาวะต่างๆเนี่ยที่มันจะส่งเสริมให้ท่ามันโจมตีแรงมากขึ้นเนี่ย จะเน้นไปทาง ถ้าสังเกตได้เลยนะ จะเน้นไปทางเลือดศัตรูเหลือน้อยจะโจมตีแรงนะครับ ศัตรูติด debuff จะทำให้เราโจมตีแรงอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะมีการดูดเลือดเป้าหมายด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นสาย output ที่ค่อนข้างดีนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามานะครับ ออก skill นะครับ กันเล็กๆน้อยๆนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะ นี่ครับพอเราเข้ามาฉากต่อสู้เนาะ เดี๋ยวเราจะ เปิด skill กันก่อนเลยนะครับ โอ้โห นี่มาถึงใช้ Meteor Assault ได้เลยนะเนี่ย โจมตีใส่แกงก้านะครับ หน้าไมก้าก่อน นี่ครับ ultimate นะครับ โอ้โห เฮ้ย ตายเลยครับ ทีเดียว โอ้โห นี่ครับ โอ้โห ท่าแรงมากนะเมื่อกี้ ดูอีกทีหนึ่งนะ อยู่ท่า Combo Slash บ้างดีกว่านะครับ Combo Slash โอ้ยเป็นการปานั่นเข้าไปครับ แรงอยู่นะ ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อีกท่าหนึ่งก็จะเป็น Heavy Hit นะฮะ ให้ดู Heavy Hit ของตัวมันบ้าง Heavy Hit เข้าไปตีระยะใกล้เนาะ โอ้โห ขอดูซิ อ่ะ นี่ครับ เดี๋ยวใช้ Meteor Result Meteor Assault นะ Ultimate เลยครับเนี่ย Shadow Force อยู่ครับ ไม่ตาย โอ้โห เกือบตายอ่ะ เกือบตายหมู่นะฮะ อันนี้ยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะ อันนี้เป็นพลังที่เขาให้มาเฉยๆนะ นี่ครับ ติดสถานะ Bloody แล้วเมื่อกี้ เห็นไหม มันจะมีการดูดเลือดด้วยนะ เห็นไหมครับ จะมีสถานะอยู่ข้างบน อ่ะ Air Combo Slash Air Slash Combo Air Slash นะครับ โอ้โห ท่านี้ก็แรงนะเนี่ย ติดสถานะ Bloody ด้วยนะฮะ อ่ะ โอเค ก็คร่าวๆนะครับ สำหรับคาโมเนงินะครับ Pokemon ใหม่ของเรานั่นเองครับ โอเค ก็การแปล skill การ ดูท่า skill ต่างๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับคาโมเนงินะ อ่ะ โอเค แล้วผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ สำหรับคลิปในวันนี้ท่านชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ซี เกม สวัสดีครับ